จริงๆ แล้วเนี่ย ความเป็นเฮาเนี่ย แค่ความรู้สึกเด้ แค่ความรู้สึกที่มันเข้าไปยึดถือกันไว้ซื่อ การปฏิบัติส่วนใหญ่มันสิมุ่งออกไปทางหน้า แต่ความเป็นจริงมันต้องถอย ถอยกลับเข้ามาจนเห็นเจ้าของ ศึกษาเจ้าของ เรียนรู้เจ้าของ ทุกแง่ทุกมุม สังเกตเจ้าของ เจ้าของเป็นคนแนวใด ภาวนาแล้ว เบิ่งแล้ว นิสัยตัวใดแฮง แก้ตัวนั้น อันใดบางเบาไปแน่ อันใดเหลือแน่ มันสิต้องฮู้โดยเจ้าของหมด อันใดพัฒนาขึ้น จนสุดท้ายแล้ว แม้แต่เจ้าของ ความรู้สึกว่าเฮานี่บ่มี ความรู้สึกเฮานี่หมดไป เฮาบ่ได้ไปไล่ดับกิเลสทีละโตเด้ แต่สิ่งที่เฮาสิดับคือสวิตช์ใหญ่ คือคัทเอาท์ใหญ่เลย ถ้าเฮ็ดเล่นๆ มันก็ได้เล่นๆ น่ะ การได้ ได้จากการถิ่มเท่านั้น บ่ได้ได้จากหยัง ถิ่มไปทีละเล็กทีละน้อย เริ่มถ้าเว้าเรื่องทานของพระพุทธเจ้า จนสุดท้ายปริจาคะก็คือทานเจ้าของ แต่บางคนซุมื้อนี้แม้แต่ทานสิ่งของ ทานอารมณ์ยังทานบ่ได้ สิไปเว้าหยังล่ะที่สิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งไปกว่านั้น